จากคะแนนต่ำสุดสู่คะแนนท็อป เส้นทางการเตรียมตัวสอบ EPS-topik ของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ วันนี้จูจะมาพูดถึงสูตรความสำเร็จในการทำคะแนนสอบ TOPIK ทำยังไงให้ได้คะแนนเยอะๆ สูตรความสำเร็จที่จูจะนำมาแชร์ในวันนี้ ได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาด้วยกัน แล้วเขาก็สอบติดระดับท็อปของประเทศ ทั้งๆที่ในตอนแรกเขาเป็นที่โหล่ของห้องประจำเลย เรียนก็ไม่รู้เรื่องตามไม่ทันเพื่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นจากตัวเพื่อนคนนี้ คือเวลาที่เรานอนจะเป็นห้องรวมที่ทางโรงเรียนจัดให้นะคะ เลิกเรียนก็ประมาณ 4:30 น.จูก็จะเห็นเขารีบกินข้าวอาบน้ำแล้วก็มานั่งฝึกท่องศัพท์ ฝึกเขียน แล้วเขาก็ไม่ได้ฝึกท่องฝึกเขียนเบาๆในใจนะคะทุกคน บางครั้งจูก็นึกว่าเขากำลังฮัมบทเพลงอยู่ แต่ที่ไหนได้เขาฝึกพูดภาษาเกาหลีค่ะ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนอยู่แบบนั้น จนถึงเวลาปิดไฟนอนตอน 4 ทุ่ม เป็นเวลา1เดือนที่เราได้เรียนภาษาด้วยกัน จูเห็นเขาทำอยู่แบบนั้นทุกวัน จนในที่สุดเขาสามารถพิชิตข้อสอบ จนติดระดับท็อป เรียกได้ว่าติดท็อปของประเทศยังได้เลย เพราะมีผู้เข้าสอบเป็นหมื่นๆคน เขาสอบติดอันดับต้นๆเลยค่ะ จูมีโอกาสได้พูดคุยถึงเคล็ดลับขั้นตอนในการเตรียมตัวสอบของเพื่อนคนนี้ จูได้นำมาแยกย่อยเป็นข้อๆทั้งหมด 10 ข้อ ให้พี่ๆน้องๆได้ลองไปปรับใช้ดูค่ะ 1. เราต้องเข้าใจโครงสร้างของข้อสอบก่อน รูปแบบของข้อสอบก็จะประกอบไปด้วยการฟังแล้วก็การอ่าน เนื้อหาก็จะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันหรือในสถานที่ทำงาน มีส่วนของการเติมคำ ไวยากรณ์ กราฟ รูปภาพ ป้ายจราจร ป้ายห้าม ป้ายเตือนต่างๆ 2. มีการวางแผนการเรียนรู้ โดยการจัดสรรเวลาในการเรียนรู้และฝึกฝน ทั้งการฟังแล้วก็การอ่านอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในส่วนที่เราพบว่ามันยากสำหรับเรา เรายิ่งต้องเพิ่มการเรียนรู้และฝึกฝนให้มากขึ้นค่ะ 3. หาหนังสือเรียนหรือแหล่งข้อมูลออนไลน์ที่มีคุณภาพสำหรับการเตรียมตัวสอบ EPS-topik อย่างเช่น จูเรียนภาษากับทางโรงเรียนสอนภาษา ทางโรงเรียนก็จะมีหนังสือสำหรับเตรียมสอบให้ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อสอบเก่าค่ะสำหรับใครที่เรียนภาษาด้วยตัวเอง สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์หนังสือเรียนภาษาเกาหลีมาตรฐานสำหรับการสอบ EPS-topik จากทางเพจ EPS Thailand ได้ฟรีเลยค่ะ และยังมีช่อง YouTube หลายช่องเลยที่สอนภาษาเกาหลีให้ฟรี 4. ฝึกทำข้อสอบย้อนหลัง เพราะการฝึกทำข้อสอบย้อนหลังบ่อยๆ จะช่วยให้เราคุ้นเคยกับรูปแบบของข้อสอบ จะช่วยให้เราปรับปรุงความเร็วในการทำข้อสอบของเราได้เร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ 5. ฝึกการฟัง ฟังเสียงหรือบทเรียนภาษาเกาหลีเป็นประจำ
2번 문제입니다.
도장,
다시 들으십시오.
도장.
ประมาณนี้ค่ะ สามารถค้นหาเพิ่มเติมในช่อง YouTube โดยพิมพ์คำว่า EPS-TOPIK Listening Test จะมีการพาทำข้อสอบการฟังเยอะมากๆ หรือเพิ่มความผ่อนคลายด้วยการดูทอล์กโชว์ การ์ตูน หรือซีรีส์เกาหลีก็ได้ค่ะ 6. ฝึกฝนคำศัพท์และไวยากรณ์ เราต้องทบทวนเป็นประจำ เพราะความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และไวยากรณ์เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะภาษาเกาหลีเขามีรากศัพท์ไม่ได้เป็นคำศัพท์ตายตัว ตอนที่จูทำข้อสอบพลาดไปหลายข้อเลยค่ะ เพราะไม่แม่นการเปลี่ยนรูปของคำศัพท์และไวยากรณ์ พอมารู้ทีหลังว่ามันมาจากรากศัพท์คำไหน โอ้โห เสียดายมาก ตอนนั้นเป็นข้อสอบแบบกระดาษนะคะ สอบเสร็จเราก็สามารถนำข้อสอบออกมาได้ด้วย 7. ฝึกอ่าน ฝึกอ่านจากสื่อที่หลากหลาย เช่น หนังสือ บทความ หรือเนื้อหาออนไลน์เป็นภาษาเกาหลี จะทำให้เราเพิ่มความเร็วและความเข้าใจในการอ่านมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 8. รวมกลุ่มศึกษาหรือคลาสเรียน การเรียนรู้กับผู้อื่นสามารถช่วยเพิ่มแรงจูงใจ และมีโอกาสทำให้เราได้ฝึกฝนการพูดและการฟัง เช่น เราโรงเรียนภาษาเกาหลีกับโรงเรียนสอนภาษา นอกจากเราจะมีอาจารย์ที่คอยแนะนำแนวทางให้ และเรายังจะได้การแลกเปลี่ยน หรือแนวทางเคล็ดลับในการเรียนภาษาจากเพื่อนๆด้วยค่ะ แต่คนที่เรียนภาษาด้วยตัวเอง หรือไม่มีเพื่อนคู่คิดก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ สูตรสำเร็จในการเรียนภาษาเกาหลีไม่มีสูตรที่ตายตัวค่ะ เพราะมีรุ่นพี่รุ่นน้องหลายคนเลยที่จูรู้จักเขาเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเอง และตัวคนเดียวด้วย ก็ยังสามารถสอบผ่านจนได้มาทำงานที่เกาหลีค่ะ 9. ทบทวนอย่างสม่ำเสมอ เราควรจะแบ่งเวลาในการฝึกฝนภาษาเกาหลีให้ได้ทุกวันจะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งใกล้วันที่จะสอบ เราก็ควรที่จะทบทวนเนื้อหาอย่างจริงจัง เพื่อให้ทุกอย่างอยู่ในหัว แต่ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้สอบ วันนี้ก็ติวอย่างหนัก แบบนี้ยิ่งไม่ควรทำเลยค่ะ อาจจะทำให้เราเครียดและเสียสมาธิได้ 10. เวลาพักผ่อน นอกจากเราจะเต็มที่ให้กับการเรียนภาษาแล้ว เราก็อย่าลืมให้เวลาสำหรับการพักผ่อนที่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะการพักผ่อนที่เพียงพอก็สำคัญต่อการเรียนรู้และจดจำเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 10 สูตรความสำเร็จในการพิชิตข้อสอบ EPS-topik ที่จูได้นำมาแบ่งปัน ทุกข้อไม่ได้เป็นสูตรที่ตายตัว ใครชอบข้อไหน ถูกจริตข้อไหนก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหน มีแนวทางที่มันเจ๋งๆ ใช้แล้วได้ผล อยากจะบอกต่อ พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ที่ยากและท้าทายขนาดไหน จงรับมันไว้ในทุกวันด้วยความมุ่งมั่น และเชื่อมั่นในความพร้อมของตัวเองทำตามที่เราได้เรียนรู้และยึดมั่นในความสามารถของเรา ว่าเราสามารถทำมันได้ โลกใบนี้ยังมีความรู้อีกมหาศาลที่รอให้เรามาเรียนรู้ และในทุกๆความรู้จะมีความสวยงามรอเราอยู่เสมอค่ะ ไว้พบเจอกันใหม่ในช่อง Manju Story และ Facebook Fanpage ใช้ชีวิตง่ายๆตามใจฉัน สวัสดีค่ะ